ห้าสี่สามสองค่ะแคมเปญค่ะ Big Game Show สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ
ครับผมครั้งนี้นะครับก็เป็น Shopee นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Big Game Show นะครับผมเล่นได้ให้ล้านนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมที่จัดขึ้นนะครับก็ ทาง Shopee เขาก็มีเขาเรียกว่าโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่ จะมีให้ชมกันนะครับผมแล้วก็ให้แฟนๆทางบ้านได้ร่วมเล่นกันด้วยนะครับผมก็ส่วนลดมากมายนะครับอย่างที่บอกก็จะมีส่วนลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับมีส่งฟรีนะครับผมศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าโค้ดลดสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับผมก็อยากให้มาร่วมเล่นกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ แขกรับเชิญครับจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเราสนุกมากๆนะครับผมแล้วก็ Exclusive มากๆด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับผมเดือน สิบเอ็ด นี้นะครับผมกับ Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ Big Game Show นะครับเล่นได้ให้ล้านครับผม
ปกติมิกเป็นสายช็อปไหมคะ
ฝากด้วยครับ ช็อปครับช็อปครับผมแล้วยิ่งยิ่งช่วงนี้แบบเราเราอยู่บ้านนะครับติดโควิดกันที่ผ่านมาก็ช็อปช็อปตลอดเลยฮะ
อืม แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่รอพวกโปรโมชั่นอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ถูกต้องครับผมรอรอด้วยเหมือนกันครับ
อ่า
ปังมาก
แรปเย่แล้วหนึ่ง เอออ่ะ
เป็นเป็นคนที่ชอบโปรโมชั่นรออะไรเหมือนกัน
ใช่ครับผมรออยู่เหมือนกันครับว่าผมผมว่าหนึ่งคือสะดวกดีนะครับผมแล้วก็เอ่อสองคือโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับผมผมว่าหลายๆคนไม่ใช่แค่ผมหรอกครับทุกคนก็ต้องชอบนะครับเวลาแบบมีของที่สามารถส่งถึงบ้านเราแล้วก็แบบส่งฟรีด้วยลดราคาด้วยแบบนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ต้องคว้าเอาไว้ครับ
เรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็แบบว่า ได้ของเต็มเลย
ก็ส่งถึงบ้านทุกวันครับผมของไม่ไม่ผมว่าหลายๆคนแหละครับใช่ไหมฮะส่งถึงบ้านทุกวันแน่นอน
อ่า อ่ะเอาฝากฝากค่ะ
ฝากแคมเปญนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากนะครับผม Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ด Big Game Show นะครับผมครั้งนี้นะครับรับรองครับว่าสนุกแน่นอนนะครับผมไม่พลาดเอ่อรับรองว่าสนุกแน่นอนห้ามพลาดกันนะครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะ
มีครับที่ถามถึง
อ่ะ
หัวใจตอนนี้
ทำไมต้องเงียบก่อนแล้วค่อยพูด
ไม่พี่เข้าเลยก็ได้มิกประเด็นประเด็นที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างมิก
ค่ะ หัวใจตอนนี้
ครับก็เอ่อตอนนี้โอเคครับผม happy ครับ
อืม
ตอนนี้ happy ครับแล้วก็มองเรื่องแบบการเราก็โฟกัสเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างก่อน
สภาพหัวใจล่ะคะจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จิตใจตอนนี้โอเคครับผมโอเคครับตอนนี้
อย่างก่อนหน้านี้มันสาหัสสากรรจ์ไหม
ครับก็ ก็ ผมว่าทุกคนแหละครับผมเวลาถ้าเราเราเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับผมทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนกันก็ต้องก็ต้องให้เวลามันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
กับกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามิกออกมาชี้แจงแล้วบางคนก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์กับประเด็นทั้งหมด
ก็ ใช่ครับผมก็ก็ยังมีอีกหลายๆกระแสอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราเราก็ค่อนผมว่าค่อนข้างออกมาเคลียร์ครั้งนั้นแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะอะไรประมาณนี้
อย่างล่าสุดค่ะโบบอกออกมาเองบอกพูดว่าเหมือนตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้อยากเลิกอะค่ะตรงนี้
เหมือนฝ่ายมิกเองเป็นคนแบบอยากเลิกเพราะเราเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะมีชี้แจงประเด็นอะไรเพิ่มไหมคะถึงตรงนี้
ครับผมก็เอ่ออย่างที่น้องบอกนะครับผมว่าเอ่อหลายๆมีมีหลายๆกระแสที่บอกว่า อ่าผมเป็นคน บอกเลิกอะไรเงี้ยผมผมว่าทุกๆคนแหละครับเวลาเราคุยกับใครหรือว่าเวลาเรามีความรักเนี่ยทุกคนไม่ไม่มีใครอยากเลิกหรอกครับผมแต่ว่าในด้วยเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นถ้าสมมุติว่า อย่างที่ ออกมาว่าแบบโอเคผมพูดห้าครั้งครั้งแรกผมก็พยายามครั้งที่สองผมก็พยายามครั้งที่สามสี่ห้ามันถึงต้องเป็นห้าครั้งแต่ว่าในเมื่อเราพยายามแล้ว มันไม่ดีขึ้นหรือว่ามีมีแนวโน้มไปในทางที่มันแย่ลงด้วย เอ่อ หลายๆคนผมผมผมไม่ทราบนะครับแต่สำหรับผมผมค่อนข้างเหนื่อย
อืม
ใช่ครับผมผมก็เลยใช้ใช้เหตุผลนี้
ยอยอ ยอมรับเลยว่า ห้า ครั้งนี้คือเราพูดจริงๆ
ใช่ครับ
อะไรทำให้เรา
ก็คือมันเรามันไม่ได้พูดห้าครั้งหรอกครับมันมันคือเหตุผลในการคุยกันมากกว่าที่ผ่านมาอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม อะไรทำให้เราเลือกที่จะพูดแบบนั้นออกไป เหตุผลต่าง ๆ ออกไปถึง ห้า ครั้งอะคะ
ก็เหตุผลลึกๆมากๆเนี่ยผมผมอาจจะบอกไม่ได้นะครับผมแต่แต่อย่างอย่างที่บอกว่าทุกๆครั้งที่แบบเราคุยกันเวลาเอ่อคนเรา
อืมๆ
มันทะเลาะกันมันมีปัญหากันคุยกันไม่เข้าใจเราก็พยายามปรับจูน เราก็พยายามปรับจูนแล้วก็ทุกๆครั้งที่จูนเนี่ยมันในเมื่อมันผ่านมาหลายครั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันจะยิ่งหนักไปเรื่อยๆแล้วแล้วเอ่อ มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของกันและกันของทั้งสองคนว่าแบบโอเคเราเราจะแบบ ถ้าเราหยุดแค่นี้แล้วมันอาจจะแบบความความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้องกันมันก็ยังแบบมันยังดีอยู่มันรักมันยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าผมมองในมุมนี้มันก็จะดีกว่า
มันไม่มีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นเลยที่ผ่านมา
เอ่ออย่างที่บอกครับถ้าพอพอแบบเราพยายามให้มันดีขึ้นแล้วมันก็ยังแบบ ไปในทิศทางที่มันแย่ลงอะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่างก่อนหน้านี้มันก็มีแบบบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือแบบผู้จัดการ
โอ้โห เรื่องเรื่องนี้ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ ชัดเจนมากๆแล้วก็หลายๆครั้งเลยครับว่าไม่มีบุคคลที่สามหรือว่าไม่มีมือที่สามสี่ห้าอะไรแน่นอนครับผมเป็นเรื่องของแบบผมกับน้องสองคนที่เราคุยกันแค่นั้นครับ
คนแวดล้อมนี่คือไม่เกี่ยว
แล้วอย่าง
ภาพ stop ใช่ไหม
เลยใช่ไหมว่าจะมาเกี่ยวข้องกับปัญหาของเราสองคน
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับ
ภาพที่พูดว่า stop
แล้วหลังจาก
นี่ค่ะอย่างภาพที่เราโพสต์ว่า stop อะไรอย่างเงี้ยสื่อสื่อถึงใครอะคะ stop
มันหมายถึงใคร เพราะเห็นมีการติดแฮชแท็กหาอ่าติดแท็กหาผู้จัดการแล้วก็แฟนคลับ
หาผู้จัดการ
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับอันนั้นเป็นเป็นเอ่อคอนเทนต์ของทางช่องครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมผมก็ลงแล้วก็หลายๆรูปผมลงเนี่ยผมก็จะติด
อา
เอ่อแฟนคลับกับแบบทางพี่ๆผู้จัดการอยู่แล้ว
คือมันบรรจุ ประจวบเหมาะกับช่วงที่น้องออกมาพูดว่า เราเลิก ห้า ครั้ง คนก็เลยคิดว่า อะ ให้หยุดเถอะ
ให้หยุดพูด
อ่าไม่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 ได้ไปไม่ได้ไปพูดอะไรแบบนั้นนะ
อืม
จริงๆเรามีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหม
ก็คุยกันน้อยครับคุยกันน้อยครับก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันครับเพราะเข้าใจว่าคงต่างคนต่างทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พอ พอมันเป็นประเด็นที่มันมีคนที่ สาม หรือมีที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ อะค่ะ เราอยากที่จะเข้าไปคุยกับเขาไหม?
หมายหมายถึงว่า
อยากที่จะเข้าไปคุยกับมิก
เราได้เคลียร์กับเขาอีกไหมเออยังไง
เออไปเคลียร์เคลียร์กับเขาบ้างไหม?
ว่าเขาเข้าใจเราผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่นะครับไม่นะครับผมว่าเอ่อค่อนข้างคุยกันเข้าใจแล้วก็ชัดเจนพอสมควรครับผมสำหรับสำหรับตัวผมนะฮะ
ขณะเดียวกันทางนู้นเองเขาก็ยังแบบเหมือนกับจะมีการแบบหลุดพูดออกมาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาของเรา ออกสื่ออยู่บ่อย ๆ เรารู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้คะ?
ครับเอ่อ ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับผมก็ก็เอ่อเราก็เข้าใจว่า มันต้องให้เวลาซึ่งกันและกันแหละครับผมเรื่องเรื่องแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่เอ่อ หลายๆฝ่ายเราก็เสียใจทุกฝ่ายครับไม่ใช่ว่าแบบน้องเสียใจแล้วผมไม่เสียใจหรือว่าผมเสียใจแล้วน้องไม่เสียใจอะไรมันมันมันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรอกครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นครับ
ส่วนใหญ่คนมักจะให้กำลังใจผู้หญิง
อะไรนะฮะ
คนคนส่วนใหญ่คนมักจะให้กำลังใจผู้หญิง
อ่า ดีครับดีครับให้กำลังใจกันครับผม ผมโอเค
แล้วณตอนนี้เองพร้อมที่จะแบบ move on ไปยัง หรือว่ายัง
คือตอนนี้ก็ผมหันมาโฟกัสเรื่องงานเต็มที่นะครับผมแล้วก็ความรักเนี่ยเอ่อ ผมก็พักเบรกไว้ก่อน ช่วงนี้พักเบรกไว้ก่อนอะไรนะฮะ
เข็ดเหรอ เข็ดไหม
มันไม่ถึงกับเข็ดหรอกครับผมแต่ว่าเราเราก็แบบอยากจะพักๆแล้วก็ทำงานให้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ย
มิกรู้สึกไหมว่าความรักของตัวเองไม่ค่อย success ตั้งแต่เริ่มมีความรักมาเลย
ก็ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกผมว่ามันก็มีหลายคู่แหละ
อืม
นะครับผมแล้วก็แล้วก็เอ่อ มันถึงเรียกว่าการศึกษากันนะครับมันก็ต้องมันก็ต้องแบบมีชีวิตในการเจอกับใครแล้วแบบเราคิดว่าโอเคแล้วมันก็ต้องแบบศึกษากันแล้วถ้าแบบเอ่อ มันติดมันมีปัญหาหรือมันไปกันไม่ได้เราก็ต้องแบบเคลียร์กันให้โอเคอะไรเงี้ยครับ
อืม หลายคนเสียดายคู่ของเราเยอะมากเลยเหมือนกัน
ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ที่เชียร์แล้วก็แบบขอโทษขอโทษด้วยนะครับผมที่แบบอาจจะไม่ไม่เป็นไปตามที่คิดอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่า เราได้เคลียร์กันโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างสำหรับสำหรับผมเนี่ยผมโอเคผมจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
ถามถึงเรื่องน้ำท่วมบ้างได้ไหมคะที่บ้าน
เลยนะ
โอ้ได้ครับได้ครับ
ได้ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้น้ำลงหมดแล้วครับผมสถานการณ์กลับมาปกติแล้วครับก็มีที่บ้านก็มีต้องเคลียร์ของหรืออุปกรณ์ต่างๆที่แบบอาจจะโดนน้ำท่วมหรือว่าแบบหลายๆอย่างที่มันแบบบางบางบางชิ้นที่มันใหญ่จนแบบเราไม่สามารถที่จะยกขึ้นไปที่สูงได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแบบเคลียร์จากบ้านแล้วก็ต้องคลีนบ้านใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เสียหายไป
เสียหาย
เสียหายเยอะ
พอสมควรครับพอสมควรครับ
ตีเป็นมูลค่าประมาณได้ไหม
ผมผมก็ยังไม่ได้ตีเป็นมูลค่าเหมือนกันนะฮะแต่ก็ก็ต้องแบบทาสีใหม่หมดเลยแล้วก็พวกแบบ คอมเพรสเซอร์แอร์ต่างๆปั๊มน้ำหรือว่าอะไรทุกอย่างมันก็พังหมดเลยเพราะว่ามันมันจมน้ำตอนที่สูงที่สุดคือมันชั้นล่างอยู่ประมาณคอผม
อืม
ใช่
มันมันมันมีสิ่งที่รักบ้างไหมที่แบบรู้สึกว่าเสียดายจังเลยมันพอมัน
อันนี้คือ
อ๋อ
เออ
เอ่อสิ่งที่เราแบบเห็นว่ามันสำคัญเนี่ยเราเก็บขึ้นหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับผม
อันนี้ตั้งแต่อยู่มาถือว่าเป็นปีแรกเลยปะที่หนัก
ปกติเนี่ยน้ำน้ำท่วมอยู่ตลอดอยู่แล้วครับผมแต่ว่ามันมาหยุดตรงปีห้าสี่ตรงปีห้าสี่แล้วมันก็หยุดยาวมาสิบปีครั้งนี้เพิ่งท่วมอีกครั้งหนึ่ง
มันหนักสุด
แสดงว่าก็เท่าเท่ากับปีห้าสี่เลยไหมคะ
ใช่ครับ ครั้งนี้เท่ากับปีห้าสี่ครับ
ถ้าปรับปรุงใหม่นี่จะทำบ้านแบบยกระดับให้สูงหนีไว้หนีน้ำเลยไหมครับ
สูงไปอีก
เนี่ยผมผมคิดอยู่ว่าหน้าบ้านผมจะทำมันแบบจะต่อขึ้นมาทำเป็นสองชั้นเผื่อว่าชั้นสองเนี่ยเอาไว้แบบ ของวางหรือว่าเอาไว้แบบมีคนอยู่เพราะว่าผมพยายามพูดหลายครั้งแล้วครับแม่ผมก็ไม่ขึ้นมากรุงเทพแน่นอน <laughs> เป็นห่วงบ้านนะคุณแม่ก็เป็นห่วงบ้าน
ตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้าง
ครับตอนนี้คุณแม่ก็อยู่อยู่ที่บ้านสระบุรีครับผมใช่ตอนนี้ใช้ชีวิตกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วครับ
อืมไอ้ขอขออนุญาตถามอ่ารอยที่โดนตบในในละคร
อ๋อ คุณปูเป้นะฮะ
เออ มันแรงขนาดนั้นเหรอคะ
เออมันแรงมากเลยนะ
แดงมาก
ไม่เจ็บครับแต่ชาฮะ
โอ้
ชานะครับพี่ก็เอ่อแต่แต่ก็มีการคุยกันก่อนแล้วนะครับทางทางพี่หนิงพี่ต่อผู้กำกับนะครับแล้วก็น้องปูเป้อะไรก็แบบเพื่อเพื่อแบบ feel ที่เราจะได้ด้วยกับน้องด้วยอะไรก็แบบโอเคได้ครับก็แบบตบโดนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กี่
แต่เราก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ไหมคะ
ก็ เอาแต่เอาจริงๆก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น <laughs> แต่ก็โอเคโอเคครับผมเราก็แบบเล่นไปตามบทครั้งเดียวครับครั้งเดียว
อืม
ครั้งเดียว
ผ่านครั้งเดียวผ่าน
ต่อครั้งเดียวเพียงเดียว
ครั้งเดียวชาทั้งวันเลยฮะ
เอาหรอคือตบทีเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวครับทีเดียว
ทีเดียวแล้วแดงขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีเดียวแล้วแดงขนาดนั้นเลยฮะใช่ครับ
คือเราบอกเขาก่อนว่าใส่ได้เต็มที่
ก็เราก็คงกะว่าเต็มที่อยู่แล้วแหละครับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันก็แบบเป็นซีนที่ผมแบบไปด่าเขาแรงมากๆอะไรเงี้ยฮะในขณะที่เขาท้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลย โดนเต็มๆครับผมใช่
โอเคค่ะ
โอเค
ฝากงั้นงั้นงั้นเอาเป็นว่าฝากดูละครด้วยแล้วกันนะครับผมในเรื่องนะฮะฝากติดตามด้วยครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ